Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสิทธิโชค คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสัสินิพา คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณนภัสและคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป อ่า อี พี วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น อี พี หนึ่งที่แอตโตรอมาอยากจะทำนะครับ อยากให้มันออกมา แต่ ออกมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอ่าคงไม่ได้เล่นกับเพื่อนอ่ะแต่อยากออกอ่ะเออ ถึงจะยังไม่เก่งก็ตามนั่นคือ ที ดี เจ้านี่ครับ ที ดี vtd ศูนย์หก นะครับ นารุคามินั่นเองนะครับ ก็ clan รักของแอตโตเองนะครับ โอเค vtd ศูนย์หก ครับ เป็นชุดเริ่มเล่นนะครับ ชุดใหม่ของอ่าแวนการ์ดภาค V นะครับ โดยเจ้า vtd ศูนย์หก เนี่ยอ่าจะเป็นของ clan นารุคามิครับ ถ้าเรามาดูหลังกล่องมันจะบอกไว้เลยว่ามี ห้าสิบ ใบนะครับอ่าก่อนอื่นบอกก่อนว่าเจ้ากล่องนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ สนใจสามารถสั่งที่เพจ TRAP Shop ได้นะครับผมมีจำหน่ายเช่นกันนะครับ แล้วก็เจ้าเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยจากการที่ดูของข้างในนะครับ ว่าเปิดกล่องเดียวเนี่ยน่าจะเล่นไม่ได้ต้องใช้ประมาณ สอง กล่องนะครับ โอเค เรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับกรีดมาเอส กรีดแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวเลือดสาดนะครับผม อ่ะโอเค เปิดมาครับ ก็อ่าด้วยความเป็น ที ดี นะ ชุดเริ่มเล่นก็จะมีสนามมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ดอ่ะหยิบตัวการ์ดออกมาครับ ปล่อยสนามไว้ในนั้น โอเค เน้นย้ำอย่างทุกคลิปครับผม ไอ้แถบฉลากสีชมพูเนี่ยนะครับนะ ถ้ายังไม่เคยถูกแกะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถูกแกะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ใครเปิดมาเป็นรอยแกะแล้วอย่างเงี้ยถามกับร้านที่ซื้อได้เลยว่าเฮ้ยทำไมแบบเป็นรอยอย่างนี้นะครับ นี่เปิดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับนะโอเค อ่ะลูดทิ้งครับ ใบขั้นปึ๊บ ปึ๊บอ่ะโอเค นะครับนารุคามิก็ เรียกได้ว่าเป็นอีก clan หนึ่งครับที่ได้ออก ที ดี นะครับ แล้วก็ นารุคามิในภาคของภาคเนี้ยจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญเยอะพอสมควรอ่ะมาดูของสุ่มหลังกล่องก่อนปึ๊บโอ้เป็นตัวเหลืองครับ ตัวนี้ตัวได้ใช้อ่ะมาดูกันที่หน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นสายดีโทนิกหลายหลายคนถามพี่นารุคามิภาคแรกผมไม่เคยเห็นไอ้หน้าไอ้ตัวนี้เลยมันอยู่ตรงไหนนะครับดีโทนิกเคยออกนะครับ เคยออกอ่าออกมาทั้งหมดน่าจะจำไม่ผิดจะประมาณอยู่ สองสาม ร่างนะครับ โดยจะเป็น promo ไปร่างสองร่างเลยแหละ และอีกตัวหนึ่งไปออกตอน V ภาคอ่า V ภาค G นะครับ ภาค G ตอนบล็อกแรกของภาค G ที่เป็นนารุคามิอ่ะมันจะมีตัวดีโทนิกออกนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ดีโทนิกหรอก แต่ว่ามันเป็นไอตัว ยืน สิบสอง มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ของภาคแรกการ์ดเก่านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาการ์ดมาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นตัวไหนของการ์ดเก่านะ ซึ่งอ่ามันมันไม่ใช่เอาธีมตัวหลักมา มันยังไม่ได้เอาพวกวอร์มิลเลียนหรือว่าพวกอีเลเซอร์นะครับ หรือบอลเลอร์อะไรมา ตอนแรกเนี่ยมันจะแปลกๆตานิดนึงสำหรับคนเล่นที่แบบเอ้ยนารุมันเคยมีตัวนี้ด้วยเหรอนะครับ แต่มีมีนะครับ โอเค มาดูกันในกล่องกันก่อนนะครับ ให้ตัวหน้ากล่องมาสองใบครับ ฟอยล์หนึ่งไม่ฟอยล์หนึ่งนะครับนะเกรดสามถ้านะครับโอ้ยไอเลริเวอร์ดากรูนะครับในตัวเหลืองตัวเหลืองให้มาสามนะครับ แล้วก็โอ้ตัวนี้เกรดสองอีกตัวหนึ่งตัวหน้าตาคุ้นเคยครับของ ที ดี แรกของนารุนี่อันเก่าเป็นตัว boost หมื่นจำได้เลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเทคในชุดนี้กันนะ พี จี นะครับ พี จี เป็น พี จี เกรดหนึ่งธรรมดา แล้วก็จะมีตัวเริ่มมาให้นะครับ มี trigger ครับ trigger ก็ไม่มีอะไรมากครับ trigger ของนารุคามิเองก็จะอ่าด้วยความที่ว่ามันเป็น Accel นะครับ เหมือน Aqua Force ก็จะให้มาสี่อย่างนะครับ คิ draw heal แล้วก็แอคอา front front นะครับไม่ใช่ force front นะครับโอเคแล้วก็มี gift มาให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของการ์ดในชุด VTD ศูนย์ สอง กันเลยดีกว่าครับว่าไอ้ยไม่ใช่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ดีกว่า เพราะว่าในนี้มันมีความสามารถอะไรกันบ้างอ่ะมาถึง skill นะครับของชุด VTD ศูนย์ หก นะครับ ใบแรกเอาใบหน้ากล่องก่อนเลยเป็นเกรดสามครับ ชื่อว่า Gate Composure Dragon นะครับ มี gift ด้วยนะ เป็น gift Accel นะครับ ตัวนี้มีความสามารถครับ เป็น text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard ครับ เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของคุณอ่าหรือของคู่แข่งก็ตาม turn เราหรือ turn เขาก็ได้นะครับ unit นี้จะบวก สามพัน ตามจำนวนช่อง rear guard แถวหน้าของคู่แข่งที่ว่างอยู่จนจบ turn ถ้าเป็น turn ของคุณ unit นี้จะบวก ห้าพัน แทน สามพัน ก็เอาง่ายๆครับ มันยืน หมื่นสองพัน ถูกป่ะ สมมติว่าใน turn เขาเขาไม่ลงอะไรมาเลยนะครับ แถวหน้าว่าง สอง ตัว unit นี้จะบวกไปอีกช่องละ สามพัน เป็น หกพัน จากยืน หมื่นสองพัน จะกลายไปยืน หมื่นแปดพัน ทันที คือบังคับให้เขาลง rear guard นั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าใน turn เราเราเผาแถวหน้าเขาทิ้งหรืออะไรก็ตาม ถ้าเป็น protect กับอ่าเป็น protect กับ force มันก็จะบวกแค่สองช่องเพราะแถวหน้าปกติอันนั้นจะมีสองช่องใช่ป่ะ มันจะกลายเป็นตียี่สิบสองได้ถ้าแถวหน้าเขาว่างหมด แต่วงเล็บเลยนะ อันนี้พูดไปในนี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราไปตีกับ Accel ด้วยกันน่ะ และ Accel เขาปั๊มช่องออกมา และแถวหน้าเขาว่างสมมติว่าเขาปั๊มช่องออกมาอีกสองช่อง และแถวหน้าเขาว่างหมดเลยสี่ตัวไม่มีเลย unit นี้จะตี สามหมื่นสองพัน นะครับ เพราะ Accel ถือว่าเป็นช่อง rear guard แถวหน้าด้วย ตัวเนี้ยถามว่ามันมีประเด็นดียังไงนะครับ ก็คือมันเป็นการกดดันน่ะให้เขาอะลงเพื่อให้พลังเราอะน้อยนะครับ ไม่งั้นเราจะกาดง่าย มีเขาว่างสองช่องหน้า เรายืนหมื่นแปดอย่างเงี้ยเขาตีหมื่นสองอ่ะมันต้องรอ trigger ไงนะครับ ถ้าเขาอยากไม่ให้เราเพิ่มพลังอ่ะ เขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องลงมา แต่พอลงมานะลูคามิมันจะเป็น deck ที่เล่นกับการทำลายแถวหน้า มันก็เป่าทิ้งอีกนะครับนะก็คือว่าเป็นการผ่านมือเขาหลอกแดกมือเขาแหละเอาดีๆนะครับโอเค มาที่ตัวต่อมาครับ เป็นตัวเกรดสามตัวรองนะครับ ซึ่งตัวนี้อ่ามี gift อ่า accel เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Duel Camp Dragon นะครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม เลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบครับ เคลื่อนย้าย unit นั้นมาอย่างช่อง rear guard อื่นที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับยูที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นั้น และไม่มี unit อยู่และ unit นี้จะบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับนะอ่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เมื่อลงช่อง rear นะครับ ลง rear ปุ๊บ มันจะเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วมันจะสลับช่องถามว่าสลับช่องทำไม สมมุติว่าเขาเอาตัวนั้นอยู่ช่องข้างหน้า มันก็จะดันไปข้างหลัง ถ้าเขาตัวนั้นอยู่ข้างหลัง มันก็จะดันกลับคืนมาข้างหน้านะครับ พอมันดันกลับมันพอมันดันอ่ะอย่างอย่างดันตัวหลังมาข้างหน้า เราลงตัวอื่นมาแล้วก็ counter blast ยิงอะไรก็ได้ไงนะครับ สมมติว่าตัวนั้นเป็นตัวที่จำเป็นนะนะนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าตัวนั้นแบบเราจะปั่นเขาอะอยากให้ตัวเมื่อกี้เกรดสามตัวหลักเราอะมีเทคมีพลังเงี้ย เราดันกลับเขาเข้าไปอะพลังมันก็เพิ่มขึ้นมาตรงห้าพันนะครับนะถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงคือ text ตัวนี้จะอยู่แค่ช่อง rear เท่านั้นนะครับมันมันจะอยู่ช่อง van ไม่ได้ คือลง van ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค ตัวต่อมาครับกับ Thunderstorm Dragoon มี text continue ครับ ใน turn ของคุณ ถ้า unit แถวหน้าของคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบ หรือต่ำกว่า unit บวก ห้าพัน ถ้า unit แถวหน้าแป๊บนึงนะ ถ้าแถวหน้าของคู่แข่งอ้อขออภัย ใน turn ของคุณถ้า rear ถ้าคู่แข่งมี rear guard แค่หนึ่งใบนะครับ ก็คือถ้าไปเจออ่าไปเจอ protect ไปเจอ force ยิงทิ้งไปแถวหนึ่งเหลือแถวหนึ่งไอ้ตัวนี้ตีขึ้นหมื่นสี่นะครับ ง่ายๆเลย ง่ายเลยตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็คือปั๊มพลังแบบถ้าเขาไม่ลงหรือว่าลงมาเลนเดียวก็รู้เรื่องอะนะครับ ตัวต่อมาครับตัวเหลืองตัวใช้นะครับ ตัวนี้คืออ่า Red Lineage Dragon นะครับนะมีความสามารถ auto ในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือก bind rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ วงเล็บนะครับ เลือก bind นะครับ ไม่ได้ retire และ bind เหมือน Vanquisher ในภาค G นะ อันนี้คือ bind rear guard แถวหน้านะครับ ลงมาปุ๊บ จับ bind เลยไม่ enter ลงหลุมก่อนนะ ไป bind zone เลยนะครับนะมี text auto ในช่อง rear guard ครับ เมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับนะอันนี้เป็น text rear อ่าอีก text หนึ่งนะนะครับ ถ้าแถวหน้าของคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบ หรือต่ำกว่า unit บวก สามพัน จนจบการต่อสู้คล้ายๆ text ข้างล่างคล้ายๆ Thunderstorm Dragoon แต่ว่าจะบวกแค่ สามพัน เท่านั้นเป็นตัวตี สิบสอง ได้นะครับนะก็ protect นะครับ ก็ควรจะระวังตัวนี้ไว้นิดนึง เพราะว่าเวลาถ้าตัวนี้ลงมา มัน counter blast หนึ่งยิงแถวหน้าไปอ่ะแล้วมันก็เหลืออีกช่องหนึ่งอยู่แล้วที่มี rear เนาะ rear guard แถวหน้าเหลือใบเดียวหรือต่ำกว่าปุ๊บมันบวกตี สิบสอง มันสามารถตีเข้า van ได้โดยไม่ต้อง boost นะครับ ตัวนี้ถือว่า เรียกว่าจัดว่าเจ็บอยู่พอสมควร โอเค ตัวต่อมา กับอ่า Excel Street Dragon นะครับ ตัวนี้มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ เลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าคุณอ่าถ้าคุณ bind การ์ดด้วยความสามารถนี้นะครับ unit จะบวกหมื่นจนจบ turn ตัวนี้จะคล้ายๆตัวเหลือง แต่ว่าเพิ่มค่า cost มาหน่อยตรงเป็น soul นะครับ แล้วก็ถ้าแค่เราใช้ skill มันก็จะบวกหมื่นเป็นหมื่นแปดแต่ว่า base stat มันจะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้พันหนึ่งนะ เมื่อกี้ยืนเก้าพันนี่ยืนแปดพันนะครับ โอเค ตัวต่อมาครับก็เป็นพวก Red River Dragoon กูเสียดาย art ชิบหายเลย ดันออกมาเป็นตัววานิลานะครับ ที่เป็นเกรดหนึ่งมีพลังโจมตี เก้าพัน แต่ไม่มี shield นะครับ ไม่มีเทคด้วย เสียดาย art จริงๆนะครับ อ่ะ ใบต่อมาครับ ตัวนี้กับอ่า Photon Bomber Wyvern นะครับ เป็นเกรดหนึ่งมี text active ในช่อง rear guard counter blast สองครับ unit นี้บวก ห้าพัน นะครับ จนจบ turn ถ้าแถวหน้าของคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือมากกว่า จะบวกเป็นหมื่นแทนนะครับ ก็เขาสอง boost หมื่นอ่ะง่ายๆนะครับ หรือจะตีเอามันไปตีหมื่นก็ได้นะครับนะ ได้ทั้งคู่ โอเค เกรดหนึ่งครับ อีกใบหนึ่งใบนี้กับลิซ่าโซเยอร์นะครับลิกิลิกินี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวเขาหนึ่งบวกพันของเก่ามั้งนะครับ มี text auto ในช่อง vanguard rear guard ครับ เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง unit นี้บวก สามพัน จนจบ turn ครับ คุณอ่าคุณสามารถสลับตำแหน่ง rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง ระหว่างแถวหน้ากับแถวหลังได้ลงมา soul blast หนึ่งเราก็จับ rear เขาสลับ ถามว่าสลับทำไมอ่ะคือบาง clan น่ะ ต้องยอมรับนะว่าบาง clan น่ะ มันจะมีตัวที่อยู่ข้างหลังอ่ะ แล้วเก่ง คือมันอยู่ข้างหลังแล้วมันสามารถใช้ความสามารถนู่นนี่นั่นได้ ยกตัวอย่างขึ้นมาในหัวอย่างเร็วๆ อย่าง Dimension Police อะสมมุติว่ามันตีไม่ฮิตอะนะครับ ไอตัวของแมงสาบกับไทเกอร์ที่มันอยู่ข้างหลังเนี้ย มันก็จะอ่ามันก็จะมันมันก็จะถูกค้างอยู่ในสนามใช่ไหมเราสามารถเอาตัวนี้เมื่อลงสนามปุ๊บ soul blast หนึ่งให้ตัวมันบวก สามพัน แล้วก็คุณสามารถสลับตำแหน่ง rear guard ของคู่แข่งระหว่างแถวหน้ากับแถวหลังได้ เราก็เลือกครับ เราก็เลือกมาแล้วก็สลับนะครับนะ พอสลับเสร็จปุ๊บอ่าเราก็ทำการยิงไอตัวที่เอาเขา set board ไว้ข้างหลังทิ้งไปได้ หรือว่าถ้า clan ไหนมีตัวที่รอในการปั๊มอย่างมารอนอย่างเงี้ยอ่ะมารอนรอยอนพาลาดินอย่างเงี้ยที่เวลามีตัวลง same column counter blast หนึ่งจั่วบวกสามพันอย่างเงี้ยอ่ามึงไว้จั่วใช่ไหมยิงตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเอาไว้กันตัวที่ไม่พึงประสงค์นะครับต้องพูดงี้เลยนะครับไม่พึงประสงค์แล้วก็มันจะมีวงเล็บนิดนึงคือวงเล็บอ่านยากมากนะขออนุญาตอ่านก่อนนะครับทั้งหมดจะเคลื่อนย้ายพร้อมกันแถวแถวกลางจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายอ่ะมีแค่นั้นแหละมันก็ทุกอย่างเคลื่อนย้ายพร้อมกันลงมาแล้วก็จับสลับให้หมดนะครับแค่นั้นเองอ่ะใบต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ พี จี นะครับเป็น พี จี ธรรมดานะครับ Lizard Soldier โฮ โอโฮนะครับ อันนี้ก็เป็น พี จี ธรรมดาเนาะ เทค พี จี รู้กันอยู่แล้วนะครับ ข้ามไป มาที่ตัวเริ่มครับนะ สปาร์คคิดดากูลนะครับ ไม่มีอะไรมาก ride ทับจั่วหนึ่งครับ แล้วก็ trigger ก็จะมีเยนโลเจมคาบังเคิลนะครับ เป็นคีให้มาสี่ใบนะครับ แล้วก็จะมีโอสดากอนเมดนะครับ เป็น draw trigger ธรรมดาให้มาสี่เช่นกันนะครับ แล้วก็มี front นะครับ เป็นทูตน้อยแห่งสายลมไฮยาเตะนะครับ เป็น front trigger ให้สี่เช่นกัน สุดท้ายก็จะให้เจ้านี่มาด้วยนะครับ กับอีเลเซอร์ นะครับหนอนพิษเซโอโบนะครับ ซึ่ง เป็นตัว Eraser ครับที่ติดในชุดคือต้องบอกก่อนว่าของเก่าอ่ะเซโอโบอ่ะมันจะมีทั้งติดชื่อ Eraser ไม่ติดชื่อ Eraser มันก็ตัดปัญหาว่าเอาเซโอโบติดชื่อไปเลยจบแค่นั้นเองนะครับนะทำให้เซโอโบติด Eraser ไปด้วยเอาไปเล่นของเก่าได้เนี่ยโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับในคลิปนี้นะก็ถือว่าเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามครับเราจะมีคลิปนะครับผมกับการจัด deck ครับซึ่งจัด deck ทั้งหมดน่าจะมีทั้งหมดสามคลิปนะครับคลิปแรกก็จะเป็นของในส่วนของ ที ดี Oracle นะครับสองกล้องวิธีการเล่นอะไรต่างๆคลิปที่สองก็จะเป็นของนารุคลิปที่สามก็จะเป็น Oracle ที่มันรวมกับชุดเก่านั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมอย่างเช่นเคยชอบกดไลค์นะครับนะติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆช่องเราเราลงคลิปทุกวันตอนห้าโมงเย็นนะครับอยากสนับสนุนช่องเราในการทำคลิปแบบนี้สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับเพียงเดือนสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับอย่างชุดเนี่ย vtd ศูนย์หก เนี่ยสามารถสั่งได้ที่เพจ TRAP Shop ครับลิงก์ใน description ข้างล่างเลย ศูนย์ห้า ก็ยังมีนะครับ ที ดี เรามีเกือบทุกชุดเลยแล้วก็ วี บี ที ศูนย์สอง ก็ยังมีนะครับแล้วก็ติดตาม pre-order อะไรใหม่ๆได้ในเพจ TRAP Shop ด้วยนั่นเองสุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ